การที่น้องให้โอกาส Pipatchara มันเป็นการที่คนเริ่มเห็น awareness ว่าสิ่งที่เราทำอยู่มันมีค่านะ Passion มันเป็นนามธรรมอะแต่สิ่งสำคัญมันคือการที่เรา believe ในสิ่งที่เราทำมากๆ การที่ทำอาชีพเนี้ยมันมี failure เยอะอะแต่สิ่งสำคัญคือสิ่งนั้นที่เรา fail เราศึกษามันได้มากแค่ไหนอะ Let me see you walk again, please. But on the back, it will look like this. Show you. ไม่ได้เหมือนคิดว่าตัวเองจะอยู่ในสายแฟชั่นซะทีเดียวหรอก แต่ว่าเพชรเป็นคนชอบงาน Art and Craft มาก ๆ อยู่แล้ว เพราะว่าเป็นคนที่ค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่เด็กเลยค่ะว่าชอบวาดรูปมากๆเพชรแค่ค่อนข้างมี passion สูงอะว่าเพชรอยากจะทำอะไรที่เราสามารถรู้สึกดีกับมันอะแต่แค่คิดว่าเรายังไงก็ตามเราจะเอาตัวเองอะไปอยู่สายงาน art ให้ได้ค่ะ จุดเริ่มต้นของ Pipatchara จริง ๆ แล้วมันคือการที่พี่สาวเพชรอะค่ะเขาถือ wall hanging กลับมา ซึ่งมันมีการถัก macrame อยู่ แล้วเพชรรู้สึกชอบมันมากๆอะแล้วอยากถือมันทุกวัน อันนี้เป็นจุดเริ่มต้นเลยที่เพชรบอกกับพี่สาวว่าเฮ้ยเพชรอยากทำอะไรที่มันใช้ได้ทุกวันอะแต่มันเป็นงาน art piece เพราะฉะนั้นเพชรก็เลยเอาสิ่งที่เพชรชอบมากๆ คือการทำกระเป๋าหรือ accessories อะมาบวกกับสิ่งที่เพชรชอบและ passion ในเรื่องของ macrame การถักงานฝีมือต่างๆ แต่สิ่งสำคัญอย่างที่บอกว่า Pipatchara เองเราไม่ได้มีคนเดียวเนาะเพชรเป็น co-founder ก็จะมีพี่สาวอีกท่านหนึ่งค่ะ ชื่อคุณทัพทิมเป็นในด้านของ sustainable community เพราะฉะนั้นคุณทัพทิมเองก็เลยแนะนำว่าแบบเฮ้ยถ้าเราจะทำแบรนด์ด้วยกันอะพี่อยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องที่เกี่ยวกับสังคมชุมชนแล้วก็สิ่งแวดล้อม จนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยเราก็เลยมาตกผลึกคำแหละว่าเราอยากจะเป็น Fashion for Community ก็คือว่าทุกๆชิ้นงานที่เราทำอ่ะเราอยากจะมีส่วนเกี่ยวข้องของคนในชุมชนนะคะมาเป็นส่วนหนึ่งของเราให้เขาช่วยกันในการหัตถกรรมหรือต่อหรือถักหรือทออย่างเงี้ยค่ะ Pipatchara เราเติบโตได้จาก community จริงๆ มันไม่ใช่คนใดหรือคนหนึ่งหรือว่าคนเดียวอ่ะเพราะฉะนั้นวิธีหรือสิ่งที่เพชรได้เรียนรู้หนักๆเลยคือการบริหารคนด้วย หรือการเข้าใจเขา หรือการที่เราเห็นไปมากกว่าสิ่งที่เขาพูดอะ
แล้วฝาส่วนใหญ่ต้องล้างมันหรือเปล่าคะ นี่ไงคะ อ๋อ ประมาณสัก2-3 ชั่วโมงแล้ว
ชุมชนอ่ะเป็นหนึ่งในปัจจัยหลักมากๆเลยที่ทำให้เพชรอยากไปต่อ เพราะเพชรรู้สึกว่าเขามีความสุข การที่เขารู้สึกว่าเขาได้มีส่วนร่วมกับแบรนด์ที่มันกำลังเจริญเติบโตได้อะเพราะฉะนั้นแล้วชุมชนเป็นเหมือนปัจจัยหลักเลยแหละที่ทำให้ Pipatchara กำลังหมุนกงล้อของมันไปต่อได้อะค่ะ เพชรผ่านมาเพราะว่าหลายปัจจัยเลยนะ หลายปัจจัยมากๆที่ทำให้เรารู้สึกไม่ยอมแพ้อะค่ะหนึ่งในนั้นอาจจะเป็นคนใกล้ตัวไม่ว่าจะเป็นครอบครัว สามี พี่น้องเพื่อนหลายๆคนที่เขารู้สึกว่าเขา believe ในตัวที่เราทำอยู่หรือสิ่งที่เราทำอยู่เพชรคิดว่าสิ่งเหล่านี้แหละมันทำให้เพชรรู้สึกยอมแพ้ได้ยากมากๆเลยนะตอนนี้ตอนแรกเพชรคิดว่าเพชรยอมแพ้ง่ายมากๆเลยค่ะแต่ว่าตอนนี้เพชรรู้สึกว่า Pipatchara ค่อนข้างแข็งแรงในแง่ของคนอะแล้วมันมีอีกหลายๆท่านที่ believe จริงๆอะมันเลยทำให้การเติมไฟมันมากขึ้นมากขึ้นอะค่ะ สิ่งเหล่านี้มันแค่เป็นตัวบ่งบอกว่าน้องลิซ่าเองเขาก็สนใจเรื่องพวกนี้เพราะเพชรคิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ได้ใส่สบายขนาดนั้น แต่สิ่งสำคัญคือเพชรคิดว่ามันเป็นคุณค่าทางใจมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วอ่ะเพชรคิดว่าการที่น้องให้โอกาส Pipatchara ครั้งนี้มันเป็นการที่มันได้ในเรื่องของการที่คนเริ่มเห็น awareness อะว่าสิ่งที่เราทำอยู่อะมันมีค่านะ คือเพชรคิดว่าแฟชั่นแบรนด์ของไทยเองอะทุกๆคนก็เก่งมากๆ สิ่งสำคัญตอนนี้เพชรเชื่อว่าเรากำลังร่วมมือกันอะและถ้าหลายๆแบรนด์มันออกนอกประเทศหลังจากนี้คนจะเข้าใจแล้วว่าจริงๆแบรนด์ไทยอะมันดีมากๆเลยนะ เพชรคิดว่าทุกอาชีพอะมันมีความยากหมดแหละ สิ่งสำคัญมันคือการที่เรามี passion กับมันมากน้อยแค่ไหนอะแต่สิ่งสำคัญมันคือการที่เรา believe ในสิ่งที่เราทำมากๆ โดยที่คนอื่น believe หรือไม่ believe นั่นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ แต่มันเป็นเรื่องที่เราต้อง believe ในตัวของตัวเองก่อนว่า สิ่งที่เราทำอยู่เราเชื่อว่ามันดีอะแล้วเราเชื่อว่ามันสามารถต่อยอดได้ ที่เพชรคิดว่าการที่ทำอาชีพเนี้ยมันมี failure เยอะอะเพราะฉะนั้นเพชรคิดว่า passion ต้องนำ passion คืออะไรก่อนอื่นว่าเพชรคิดว่ามันคือการที่เราเชื่อในสิ่งที่ตัวเองทำมันเป็น ธรรมดาของชีวิตอะที่มันต้อง fail แต่สิ่งสำคัญคือสิ่งนั้นที่เรา fail เราศึกษามันได้มากแค่ไหนอะเท่านั้นเองค่ะ